สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันรัตนมนเทใต้ค่ะ
และผมสิงห์สุวรรณสิงห์คำครับ
วันนี้จะเจอกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชมกลับมาติดตามรับชมกันค่ะสำหรับเรื่องราวข่าวสารโดยเฉพาะในต่างแดนนะคะ วันนี้เริ่มต้นกันที่ช่วงแรกของเราอีกเช่นเคยกับช่วงสาระน่ารู้ค่ะ
เริ่มกันที่สาระแรกของเราวันนี้ทางด้านของสถานกงสุลใหญ่ในเมืองเจดดาครับก็ได้มีการจัดโครงการแพทย์สัญจรเพื่อตรวจสุขภาพและก็ให้คำแนะนำทางการแพทย์ในเบื้องต้นแก่ชาวไทยที่พำนักอยู่ในเมืองเจดดารวมถึงเมืองใกล้เคียงด้วยนะครับซึ่งจะจัดขึ้นที่ณสถานกงสุลซึ่งปีนี้เองครับทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีการจัดส่งคณะแพทย์และพยาบาลไทยที่เดินทางไปปฏิบัติภารกิจฮัจญ์ประจำปี 2556 ซึ่งก็นำโดยนายแพทย์วิรุณพรพัฒกุลนะครับเป็นหัวหน้าคณะก็ร่วมให้คำปรึกษาซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นที่ชื่นชอบของชาวไทยที่ไปรับบริการกันเป็นอย่างมากทีเดียวครับ
ไปดูสาระที่ 2 กันบ้างนะคะที่ประเทศเยอรมนีค่ะ คุณโจกิ่งเพชรบุญยงนะคะได้ไปร่วมพิธีเปิดร้านที่เมืองเบอร์เฮาเซนของนางสศิธรเดชจำเริญ และสามีคือนายเดียกไลโรสนะคะซึ่งเป็นร้านที่หรูที่สุดในเมืองนี้ก็ว่าได้ค่ะ ก็ตกแต่งด้วยอุปกรณ์ตกแต่งแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ ส่งไปจากประเทศไทยทั้งหมดเลยนะคะโดยเชิญนางกาญจนาพรไซกันนะคะผู้ช่วยทูตฝ่ายแรงงานประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลินไปเป็นประธานเปิดงานร้านด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะยังได้เชิญลูกค้าระดับเศรษฐีของเมืองไปร่วมงานกันจำนวนมากทุกคนก็ประทับใจที่ได้ชมนาฏศิลป์ไทยแล้วก็ได้ชิมอาหารไทยเลิศรสค่ะ
ช่วงต่อไปครับพบกับช่วงคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองครับ
สาธุชนทุกคน ในมงคลดิถีที่ วัดพุทธานุสรณ์ได้ประดิษฐ์มั่นณเบแอเรีย ที่เมืองฟรีมอนต์นี้ ซึ่ง นับว่าเป็น 30 ปีที่ผ่านมา ที่เปี่ยมล้น ด้วยความสุข ของทุกคนที่มีส่วนร่วมในการสร้างวัด ที่เปี่ยมล้นด้วยความดีใจ ที่ทุกคนได้ร่วมในการฉลองวัดในโอกาสนี้ ก็เพราะว่า วัดพุทธานุสรณ์นั้น ได้เริ่มต้นโดยจุดมุ่งหมายเพื่อเป็นที่พึ่งทางใจ ของทุกคนที่ปรารถนา จะเป็นคนไทยลาวเขมร ชาวอเมริกัน จะผิวสีใดก็ตาม วัดยินดีในการที่ จะเป็นสถานที่ ในการที่จะ ให้ความสุข ในทางด้านจิตใจด้วยธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่ง ในทางพระศาสนาถือว่าใจนั้น เป็นเรื่องที่สำคัญ ดังที่พระเจ้าตรัสว่ามโนปุพพังคมาธัมมาเป็นต้น ซึ่งหมายถึงว่า ใจสำคัญทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ใจ หรือที่คนไทยเราพูดว่า ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ฉะนั้นวัดพุทธานุสรณ์ ได้เกิดขึ้นมาก็เพื่อ เป็นที่พึ่งทางด้านจิตใจของผู้ที่ปรารถนาผู้ที่สนใจ และก็ขณะเดียวกันนอกจากนั้น ในฐานะที่วัดพุทธานุสรณ์เป็นวัดไทย เมื่อเราพูดถึง เรื่องความเป็นไทยแล้ว เราต้องคิดถึงว่าวัดต่างๆที่ตั้งอยู่นอกประเทศนั้น คล้ายกับยกประเทศไทยเข้ามาอยู่ ในวัดนั้น วัดพุทธานุสรณ์ก็เช่นกัน คือได้ พยายามในการที่จะ อนุรักษ์ เผยแผ่ กระจายในส่วนที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยของพวกเรา ทุกสถาบัน จะเป็นด้าน ความเป็นไทย เราจะมีโรงเรียนสอน ภาษาไทย ตั้งแต่ปีแรก วัฒนธรรมไทยเช่นวัฒนธรรม ทั้งด้านภาษา ด้านนาฏศิลป์ ดนตรีไทย แม้กระทั่งอาหารไทย พวกเราก็ได้นำมา เพราะว่าพวกเราถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เมืองไทยมีอยู่นั้นเป็นของดีทั้งหมด ฉะนั้นวัดพุทธานุสรณ์ก็พยายามในการที่จะ ให้ความเป็นไทยนี้ได้ปรากฏแก่สังคมท้องถิ่นนี้
Welcome to Thailand, boys! Yay!
Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
คนทุกคนที่เกิดมาในโลก มีโอกาสที่จะได้รับทั้งคำชม มีโอกาสที่จะได้รับทั้งคำด่า เพราะว่าคำชมคำด่านั้นเป็นสิ่งที่ท่านเรียกกันว่าโลกธรรม โลกธรรมคือธรรมที่มีอยู่ประจำโลก อันได้แก่ 1. ได้ลาภคู่กับเสื่อมลาภ 2. ได้ยศคู่กับเสื่อมยศ 3. สรรเสริญคู่กับนินทา และ 4. สุขคู่กับทุกข์ ชีวิตของเราก็มีเท่านี้เอง ถ้าไม่ชมก็ด่า ถ้าไม่ด่าก็ชม พระพุทธองค์จึงตรัสว่า นัตถิโลเกอนินทิโต ไม่มีใครในโลกที่ไม่ถูกนินทา อาตมาขอให้กำลังใจคนที่ต้องถูกชมถูกด่าอยู่เป็นประจำให้มีกำลังใจ ด้วยกวีนิพนธ์บทดังต่อไปนี้ นั่นก็คือบทที่ว่า เกิดเป็นคนก็ต้องทนให้เขาด่า จะทำดีทำบ้าเขาด่าหมด ถ้าทำดีเขาก็ด่าว่าไม่คด ทำเลี้ยวลดเขาก็ด่าว่าไม่ตรง
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellent in Quality Excellent in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ผมอยู่กับดร.พรชัยด่านวิวัฒน์นะครับเอกอัครราชทูตณกรุงมัสกัตครับรัฐสุลต่านโอมานนะครับ สวัสดีครับท่านทูตครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ในโอกาสที่ท่านมาประชุมทูตตะวันออกกลางที่กระทรวงต่างประเทศนะฮะวันนี้ต้องรบกวนท่านพูดถึงในเรื่องภาพรวมของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับโอมานนะครับ
ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับโอมานเนี่ยนะครับถือว่า ดีมากนะครับ
ครับ
เพราะว่า นอกเหนือจาก ต่างฝ่ายต่างก็มีประมุขของรัฐที่เป็นราชวงศ์ด้วยกันนะครับของทางโอมานก็มีสุลต่านนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งก็เรียกว่า มีความสัมพันธ์ที่ดีกันกับประเทศไทยนะครับ
ครับ
อันที่สองก็คือว่าในแง่ของประชาชนของเขาเนี่ยก็รักประเทศไทยแล้วก็รู้จักประเทศไทย
ครับ
ผมไปที่ไหนเนี่ยถ้าเขาทราบว่าเป็นคนไทยหรือคนไทยคนอื่นก็เหมือนกันนะครับถ้าเขาทราบว่ามาจากเมืองไทยเนี่ยเขาก็จะบอกสวัสดีครับ
ครับ ครับ <chuckles> โอ้เลยรู้ว่าเป็นความภาคภูมิใจคนไทยเลยนะ <chuckles> ครับ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับแล้วก็ในส่วน ความสัมพันธ์ที่เรามีมานานแค่ไหนแล้ว
คือความสัมพันธ์เนี่ยเราเปิดความสัมพันธ์ทางการทูตกันมาเนี่ย33 ปีแล้ว นะครับครับแล้วก็มีการบินไทยบินด้วยนะครับระหว่าง
33 ปีครับ ครับ
กรุงเทพกับมัสกัต
ครับ
นะฮะคนโอมานที่มาประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมาทางด้าน medical tourism
ครับ
คือมาทั้งทางด้านท่องเที่ยวแล้วก็รักษาพยาบาลด้วย
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ย72,000 คน
โอ้ถือว่ามากนะเจ็ด
ปีก่อนนะใช่ครับปีก่อนหน้านั้นเนี่ย55,000
ครับ
แล้วก็หลังจากที่เราผ่อนผัน วีซ่าให้กับ ประเทศในกลุ่ม GCC นะครับคือกลุ่ม
ครับ
Gulf เนี่ยนะครับ ซึ่งรวมโอมานอยู่ด้วยเนี่ยผมก็เชื่อว่าปริมาณนักท่องเที่ยวน่าจะเพิ่มขึ้นอีกไม่ต่ำกว่า 10%
ครับ
นะฮะแต่สิ่งที่น่าเสียดายคือคนโอมาน มาเมืองไทยแต่ว่าคนไทยเนี่ยไม่ค่อยไปโอมาน
ครับ
คนไทยรู้จักโอมานน้อยนะฮะทั้งที่ประเทศของเขาเนี่ย
ครับ
ก็เรียกว่าเป็น Hidden Jewel of Arabia
ครับ
นะฮะเป็นเพชรที่หลบซ่อนอยู่นะฮะในคาบสมุทรอาหรับทีเดียว
ครับแล้วเรื่องการค้าการลงทุนเนี่ยโดยสรุปเนี่ยเรามี
นะครับ ครับ
ต่อกันมากน้อยแค่ไหน
การค้าเนี่ยนะครับประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นประเทศคู่ค้าอันดับ 9 ของเขา
ครับ
นะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังไม่ค่อยมากเพียง 2.9% เท่านั้นเองแต่มูลค่าก็
ครับ ครับ
400 กว่าล้านยูโรนะฮะ ศักยภาพที่เรา ยังมีอยู่เนี่ยนะครับตัวเลขอาจจะน้อยก็จริงแต่ว่าศักยภาพมีเยอะ
ครับ
นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับทางด้านสินค้าอย่างเช่นข้าวเนี่ยนะครับก็มีโอกาสมากนะครับ
ทีนี้ในภาพ เกี่ยวกับคนไทย คนไทยที่อยู่ประมาณมากน้อยแค่ไหน
คนไทยอยู่ในโอมานเนี่ยมีไม่มากนะครับ
ครับ
มีประมาณ 500 คนเท่านั้นเอง
ครับ
ซึ่งครึ่งหนึ่งเนี่ยก็เป็นคนไทยที่ไปทำงานให้กับโอมานแอร์
ครับ
นะเป็นสายการบินแห่งชาติของเขานะเป็นแอร์โฮสเตสบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะฮะแต่ตอนนั้นอื่นก็มีครับ
ครับ ครับ ครับแล้วก็มีชุมชนไทยสมาคมไทยอะไรไหมฮะ
ชุมชนสมาคมเนี่ยยังไม่มีการตั้งนะครับแต่ว่าก็มีการพบปะอะไรต่างๆกันเวลาที่เราจัดงานเนี่ยนะครับจะเป็นงานสงกรานต์ก็ดีงานลอยกระทงก็ดีเนี่ยคนไทยก็มาร่วมงานกันมากแล้วก็แน่นอนในแง่ของงานวันชาติที่เรียกงานวันชาติก็คืองานวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็จะมีคนไทยมา
ครับ ครับ ครับ
ร่วมถวายพระพรมากมายครับ
รวมทั้งชาวต่างชาติด้วย
ชาวต่างชาติด้วยใช่ครับ
ก็เป็นงานที่เราได้มีการเผยแพร่ด้านศิลปวัฒนธรรมด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เชิญคนไทยมาร่วมเฉลิมพระเกียรติด้วย
ถูกต้องครับ
ครับ ซึ่งอันนี้ถือว่า
ครับ
ทุกชาติก็จะถือว่าวันชาติไทยว่าเป็นวันที่ทุกคนได้มาสัมผัสวัฒนธรรมไทยด้วย
ใช่ครับ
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 กับที่ท่านทูตมีอะไรจะเตือนคนไทยที่อยู่ในโอมานไหม
ครับผมมี2อย่างครับอย่างแรก
ครับ
ในแง่ของการเตือนก็คือว่า เวลาที่เราไปโอมานเนี่ยเราอาจจะไปขอวีซ่า on arrival ก็ได้นะครับแต่ว่า
ครับ
ในเรื่องของกฎระเบียบเนี่ยอยากให้ศึกษานิดนึง
ครับ
นะฮะแต่ยังไงก็ตามเรื่องข้อห้ามอะไรต่างๆส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเพราะว่าเขาเป็นประเทศที่ค่อนข้างเปิดนะฮะการแต่งกายอะไรต่างๆก็แต่งก็ตามสบายแต่ว่า เคารพกฎระเบียบประเพณีอะไรของเขา
ครับ
นะฮะของชาวท้องถิ่นเขาหน่อยนะฮะอันนั้นอันที่หนึ่งอันที่สองนะครับก็คือว่าผมคิดว่าโอมานเนี่ยเป็นประเทศที่รักคนไทย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น ในแง่ของแรงงานก็ดีเนี่ยมีศักยภาพมีโอกาสนะฮะการค้าการลงทุนก็มีโอกาส
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปประเทศที่ เขารักเราหรือเขาชอบเราเนี่ยก็
ครับ
น่าจะเป็นผลดีสำหรับเรานะฮะ
ครับ
ผมแถมนิดนึงว่าโอมานเนี่ยเป็นประเทศที่มีความสงบสุข
ครับ
เขาจัดอันดับไว้ 45 นะฮะจาก 162 ประเทศทั่วโลก
ครับ
นะครับ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณท่าน เอกอัครราชทูตณกรุงมัสกัตนะครับ ของประเทศโอมานนะครับดร.พรชัย ด่านวิวัฒน์นะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
Welcome to Thailand, boys! Yay!
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
กลับเข้าสู่ช่วงของปฏิทินต่างแดนกันบ้างนะคะโดยช่วงนี้เราจะไปติดตามบรรยากาศที่ปฏิทินแรกกันก่อนค่ะขอเชิญร่วมงานราตรีสดุดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระคู่ขวัญแผ่นดินไทยในวันเสาร์ที่ 7 ธันวาคมนี้เวลา 15 นาฬิกาจนถึง 24 นาฬิกาจะมีพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรและการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยจากนั้นชมการแสดงของศิลปินน่านฟ้าอาสยามสามารถซื้อบัตรได้นะคะที่ตลาดเด่นใจค่ะหมายเลขโทรศัพท์นะคะ 33-797060 นั่นเองค่ะ
และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Thailand Report ของเราวันนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคุณรัตนมนต์ผมสิงห์สุวรรณพร้อมทีมงานทุกคนลากันไปก่อนแล้วนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย